เฉลย
บ่แม่นน้ำหนักหั้นน่ะหกสิบสอง
อ่า
และสูงร้อย ร้อยหกสิบแปด
ว้าว ว้ายผิด
อีหยังวะ
อีหยังวะสองข้อง่ายๆผิดเลยสบีดาย
สบายดี
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
เอลิซ่า
เอวา
สามคำถามทายใจคนเป็นหมู่กัน ตอบผิดถือแป้งพร้อมบ่
พร้อม
พร้อม
อ่ะพร้อมก็ได้อ่ะอ่ะให้ให้ผ่านก็ได้เอ้าอ่ะเรียนเซิร์นเด้อเจ้าสิไปไสบ่ต้องไปส่งเจ้าถ่ายคำตอบอ้ายก่อน เป็นหมู่กันมาสิบห้าปี แต่เจ้าบอกเจ็ดปี
เอาลง
เอาลง เรื่องที่เจ้ามักจมให้หมู่เจ้าคือเรื่องหยัง
การเรียน
ว่าบ่ตั้งใจเฮียนก็เลยจมให้หมู่
นิดหนึ่ง
บอกน้ำหนักและส่วนสูงของเจ้ามาว่าเท่าใด
หนักหกสิบสอง สูงร้อยหกสิบแปด
เจ้าบ่มักคนนิสัยแบบใดที่สุด
ขี้ถี่
คันผู้บ่าวขี้ถี่มาจีบกับบ่ได้เลย
บ่
หมู่นี่สิทายใจเจ้าถือกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
เป็นกำลังใจให้เด้อ
โอเค
อ่ะ มาค่ะฮัลโหลมั่นใจว่าสิทายใจหมู่ผู้นี้ถือกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
เว้คนตอบยังห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะ <laughs> เรื่องที่หมู่เจ้ามักจมให้เจ้าตลอดคือเรื่องอหย่าง
ครอบครัว
เว้เฉลย
การเรียน
การเฮียน <laughs> เป็นอย่างมาตั้งใจเฮียนว่ะหมู่คือจมเรื่องเฮียนตลอด
ตั้งใจเรียน
อ้าวแล้วหมู่ผู้นี้คือจมเรื่องเฮียนให้
จักแหละเราลืมละ
<laughs> บอกน้ำหนักและส่วนสูงของหมู่เจ้าแน่ว่าเท่าใด
เราสูงร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักห้าสิบแปด
เฉลย
บ่แม่นน้ำหนักหั้นน่ะหกสิบสอง
อ่า
และสูงร้อย ร้อยหกสิบแปด
ว้าว ว้ายผิด
อีหยังวะ
อีหยังวะสองข้อง่ายๆผิดเลยหมูอ่ะนั่นนั่นนั่นแหมส่งที่ใหญ่เลยแหมฉันเหลือบไปเห็นนะเธอหมู่เจ้าบ่มักคนนิสัยแบบใดที่สุด
คนที่มักมาด่าเราแม่น
บูลลี่ว่ะ
บูลลีเราหรือว่าบูลลีเราเอง
toxic อย่างที่บอก
แม่น
อืมเฉลยดู
ขี้ถี่
ขี้ถี่ <laughs> อันนี้ฮู้ป่ะ
บ่
แล้วส่วนโตมูขี้ถี่ป่ะ
บ่
เอ๊ะหน้ากล้องหาเปล่า <laughs> ทั้งเบิร์ดสามคำถามตอบถูกเท่าใด
ผิดเลย ผิดเบิดทุกอันเลย
<laughs> ถือแป้งค่ะอ่ะมีอย่างเสียเบาน้ำมูป่ะ
มีหยังก็บอกแหน่ ลืมแล้ว
เออโอเคอ่ะตอนนี้ก็ก่อนสิถือแป้งมีอย่างสีเว้าน้ำมูป่ะ
เอ่อ sorry
<laughs> เอออ่ะจังไหนต้องขอขอบใจเนาะที่มาม่วนนำกันขอขอบใจ
ขอบใจ
เข้าใจ
ขนาดขอบยังไม่พร้อมกันเลยค่ะ <laughs> สบีได้
สบายดี
ดี
บ๊ายบายแต่แต่แต่